เฮ้ยยิ้มมันแปลกอะยิ้มแข็งอะมีใครเคยเป็นไหมหรือมีใครเคยเจอเพื่อนๆที่เป็นแบบนี้ไหมใครเคยเป็นบ้างฉีดโบมาแล้วรู้สึกว่ายิ้มแข็งยิ้มไม่เป็นธรรมชาติ หรือว่าบางคนก็มีปัญหาแบบ ยิ้มมุมปากไม่เท่ากันฉีกยิ้มได้ไม่สุด วันนี้อังจะมาอธิบายให้ฟังนะว่ามันเป็นเพราะอะไร กด save คลิปนี้แล้วไปดูกันเลยค่ะ การฉีดโบอ่ะมันคือการฉีดเข้ามัดกล้ามเนื้อเนาะหวังผลให้กล้ามเนื้อมัดที่เราฉีดเนี่ยมันทำงานได้น้อยลง มันก็จะทำให้ริ้วรอยดีขึ้น กล้ามเนื้อกรามเล็กลง หน้าเรียวขึ้น ทีนี้ทำไมเวลาฉีดไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรือว่าฉีดกราม หรือว่าฉีด lifting ก็ตาม แล้วบางคนมีปัญหาว่าเฮ้ยยิ้มมันแปลกอะยิ้มแข็งอะ มีใครเคยเป็นไหมหรือมีใครเคยเจอเพื่อนๆที่เป็นแบบนี้ไหมนั่นเป็นเพราะว่าโบเนี่ยมันกระจายไปโดนกล้ามเนื้อมัดอื่นที่ไม่ได้ต้องการ ยกตัวอย่างเช่นอะพูดถึงเรื่องการยิ้มก่อนนะ อันนี้คือปาก กล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการยิ้มก็คือกล้ามเนื้อรอบๆนี้ ซึ่งมัดที่มันมักจะมีปัญหาก็คือมัดนี้ เบอร์ 8 อันนี้ Zygomaticus major แล้วก็ Risorius ซึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมว่ามันจะใกล้กับกล้ามเนื้อกรามที่เราฉีดหน้าเรียว หรือว่าการฉีด lifting อะถ้าเกิดว่าฉีดมาด้านหน้ามากเกินอะแล้วยามันไปโดนกล้ามเนื้อมัดเนี้ย ก็จะมีปัญหาเรื่องการยิ้มได้ ยิ้มแข็งยิ้มไม่สุดได้ หรือการฉีดริ้วรอยก็ตาม โดยเฉพาะบริเวณหางตานะ เวลาฉีดแล้วถ้าตำแหน่งมันไม่โดนกล้ามเนื้อมัดเนี้ย อันนี้คือ orbicularis oculi กล้ามเนื้อรอบดวงตา ที่เราต้องการให้ตีนกามันดีขึ้นคือกล้ามเนื้อมัดนี้ แต่ถ้าเราฉีดต่ำลงมาเกินกว่ากล้ามเนื้อมัดเนี้ย มันก็จะไปโดน เห็นไหมกล้ามเนื้อมัดเนี้ยที่เกี่ยวกับการยกมุมปาก ตรงนี้ขึ้น ทำให้ถ้ามันไปฮิตโดนมัดเนี้ย ยิ้มมันก็จะยิ้มไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งยกขึ้นได้ แต่อีกข้างที่โดนอ่ะมันจะยกไม่ขึ้น ดังนั้นการฉีดโบอ่ะไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตาม มันมีภาวะแทรกซ้อนได้ ถึงแม้ว่าภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นชั่วคราวข่าวดี ข่าวดีคือมันไม่ได้เป็นถาวรนะ สามารถหายได้เองประมาณ 2-3 เดือน แต่เราก็ต้องทนทุกข์กับรอยยิ้มที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยธรรมชาติอะดังนั้นก่อนที่เราจะทำหัตถการใดๆก็ตามนะ ค่อยๆดู ค่อยๆหาข้อมูล แล้วก็ค่อยตัดสินใจทำว่าจะทำที่ไหนนะคะ